เอาละครับผม สวัสดีครับพบกับช่อง Model Shop All cartoon กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้มาพบกัน part ที่ 32 นะครับผมกลับมาเปิดลังกันอีกแล้วนะครับผม เพื่อนๆก็คงจะงงว่า เอ๊ะทำไมช่องนี้แม่งมีแต่เปิดลัง ใช่ครับ เพราะนี่คือช่องลังของเล่นครับผม ก็จะเป็นของเล่นของสะสมและรีวิวต่างๆนะครับ แต่รีวิวจะทำน้อยหน่อยนะครับวันนี้มาเลยครับว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้ลังใหม่ล่าสุดมีอะไรกันมาบ้าง ไปรับชมกันเลยนะครับผม โอเคครับ เปิดมาเลย ลังใหญ่ๆแบบนี้นะครับ รับรองเพื่อนๆ น่าจะชื่นชอบ มาลุ้นกัน เป็นลังอะไรดี เป็นลังอะไรดี เปิดมา เปิดมา เป็น จุดงานจุดขยับนะครับผม เป็นงานโชโดนั่นเอง แต่เท่าที่ดูนะครับ น่าจะเป็นมือสองนั่นเองนะฮะ น่าจะแบบยกบล็อกเลย โอเคครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะขอแบบ นี่กรีดมาเลยครับ มาตัวแรกกรีดมาเลยเป็นไงกรีดแบ็กนัมบูทมาแล้วครับมือสองนี่ แบบใครที่แบบว่าเอ๊ะมือหนึ่งแบบไม่อยากประกอบไม่อยากติดสติกเกอร์นี่จัดมาให้แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาต่อมาเป็นไร รีไวท์เป็นดีเคทนะครับเป็นชาร์กเดี๋ยวจะทำการ ปึ๊บคูณ2เลยแล้วกัน ก็จะเป็นในส่วนของน้องงูนั่นเองมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนี่พร้อมกับพวกรีไวท์ต่างๆนะครับแล้วก็มีจิงโจ้ที่เป็นงานนิตยสารของซีโร่วันนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยเป็นหุ่นยนต์ GO นะครับ มีซันเกสึมาด้วยมีซันเกสึมาต่อมาเป็นอะไรต่อมาเป็นอะไรรีไวท์แบทนะครับ เป็นไงซีโร่ทูก็มานี่ใครตามหานี่มาเจอกันได้มาเจอกันได้ซีโร่ทูเสร็จแล้วนี่คาลิเบอร์กับจาโอเลยมาเลยครับแพ็คคู่เลยครับแบบครบๆงามๆนะฮะแล้วก็เป็นเฮลไลซิ่งนะครับผมต่อมาเป็นอะไรครับเป็นพึ่งนะฮะเป็นของวันคิลลี่นะครับเป็นฮอนเนสนะครับแล้วก็เซเบอร์ครับร่างชมพูนะนี่เขาอยู่นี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 ่ให้เห็นเลยว่าของครบทุกตัวแน่นอน โอเคครับต่อมาเป็นโอเคมาเมื่อกี้ชื่ออะไรนะไซโคกับอะไรนะ นั่นแหละไอตัวสวยๆอยู่นะแล้วก็ซีรีส์ซีโร่วันอีก 2-3 ตัวอะไรตกในลูก รีไวร่างสุดยอดมาแล้วครับอัลติเมทรีไวนะฮะเป็นไงงามพอป่ะ จูกะก็มานี่มือสองก็มานี่งานพีบันไดก็มานี่อนาเธอร์บิวแล้วก็นี่เลมอนอาร์มอะไรของที่เป็นในเรื่องไก่มัวลืมชื่อละเพื่อนๆลองพิมพ์มาได้นะนี่ตัวพีบันไดแมกนัมบูทเป็นไงนี่ปืนยาวก็มีปืนสั้นก็มี นี่ part อาวุธของพวกไก่มุนะฮะนี่แล้วก็เป็นร่างของรีไวท์ดีเคดนะฮะเอ้ยไม่ใช่รีไวท์ไฟนะครับก็คือร่างเพต้านะฮะแล้วก็นี่ดิวคีมาแล้วเป็นไง งามป่ะนี่บัตเตอร์ก็มาบัตเตอร์ก็มาตัวอะไรมาต่อครับบัตตัวอะไรมาต่อ รีไวโอมะนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของทาจาดอเป็นไงเป็นไงตัวพีบันไดเห็นป่ะเด็ดไหมเด็ดไหม ต่อมาเป็นอะไรครับ เป็นพาร์ทแล้วก็เป็นบิลแพนทอนบิลแพนทอนบิลต่อมาเป็นควิสกับโอเคแบทเทิลมาเกียนะฮะ ต่อมาเป็นอะไรเอ่ยต่อมาก็จะเป็นในส่วนของรีไวซ์เซเบอร์นะฮะก็เป็นเซเบอร์เกงคิมสันดากอนถ้าจะไม่ผิดหรือเป็นคอร์สนี่เมทัลคัสเตอร์กับ เซเบอร์ดากอนิกไนท์นะฮะโอ้โหงามๆทุกตัวต่อมาเป็นคิวะอาร์เมอร์นะครับกับ001นะครับ <coughs> นี่โอ้ยงามๆไม่ลูกปีบันไดทั้งนั้นเลย <coughs> โอเคมาต่อ ควิกตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับไม่ใช่เป็นตัวไดโชโดที่บอกว่าตาใสนะโอเคอนาเธอร์ไฟก็มา นี่เป็นไงงามมือยังอยู่ในซีนนะฮะมือยังอยู่ในถุงซีนนะฮะดีเคทมาแล้วนี่เห็นร้องเรียนกันมาเต็มเลยว่า แอดเมื่อไหร่ดีเคจะมานี่ครับมาแล้วแล้วก็นี่พวกมากงมาเกียต่างๆนะครับแล้วก็จะมีนี่โอ๊ตเขียวแล้วก็ ตัวร้ายในของซีรีส์ GO The Movie นะครับนี่วอลแคนก็มาร่างหลักด้วย แต่ว่าเป็นอะไรต่อ เดนโอกันเนอร์ฟอร์ม กันฟอร์มกันฟอร์มกันฟอร์ม นี่ยานครับที่เป็นไว้นะฮะที่เป็นยานเอาไว้ขับนะฮะของเพต้านะฮะของเพต้ารีไวนั่นเองดีมอนก็มานะครับดีมอนมาแล้วเป็นไง ชอบไหมชอบไหม ซึคุโยมิก็มานะครับซึคุโยมิมาเรียบร้อยส่วนในส่วนของนี่ร่างใสนะครับไปดูได้ใน GO The Movie ต่อมาเป็น นักดาบแห่งแสงนะฮะดำมืดมาเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของเซเบอร์นะฮะเขียวสลับแดงนั่นเอง โอเคต่อมาจะเป็นในของสแลชนะครับกับ Vulcan Assault นะฮะ Assault Vulcan นั่นเอง Assault Wolf Assault Wolf แล้วก็เอสปาด้ากับ เป็นไงนี่ชื่ออะไรนะไทคูนไทคูนนะฮะนินจาไทคูน เป็นไงเด็ดไหมลังนี้ชิโนบีเอ้ยขวัญใจหลายคนนะฮะตัวช่วงนั้นนินจากำลังมาแรงแล้วก็เป็นโยมิร่างสุดยอดอาร์เมอร์นะฮะ ช่วงนี้มีแซดองแซดโอนี่บัฟฟ้าเป็นไง โดนกันแน่นอนฮะไดอาร์เมอร์ก็มาแล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของเมื่อกี้อะไรนะแวบๆเป็นแจนปะหรือวูดแจน มอเตอร์ไซค์มาแล้วครับมอเตอร์ไซค์ของเบสนะ ในซีรีส์เซเบอร์นะครับไม่ใช่เบสของที่มีเบสคาริสเกียไม่ใช่นะนี่ไทคูนแบบนินจาฟอร์มแล้วก็จินนะฮะแบบมีปีกก็มานะฮะ ใบนะครับมีจินฟอลคอนสีแดงมาด้วยนะแล้วก็นี่เดนโออาร์เมอร์ครับผม นี่เดนโออาร์เมอร์ก็มาแล้วก็ เซนคังเซนจังก็มานะฮะที่เป็นนักดาบเขียวนะฮะ โอเคนี่ทั้งโฟเซ่อาร์เมอร์โอสอาร์เมอร์โหยงานเด็ดๆทั้งนั้นเลย โหนี่ขนาดหยิบมานี่วันคิลี่ร่างหลักนู่นนี่นั่นนะฮะเบสไลออนเซนกิแล้วก็ดับเบิลอาร์เมอร์นะครับก็ยังโอ้โหยังแน่นลังอยู่เลยอ่ะลูกค้า นะแล้วก็ผู้ชมทั้งหลายนะครับนี่อาร์ควันก็ดีอิกิคาตะนะฮะอาร์คซีโร่อะไรพวกนี้มาหมดนะครับลูกค้า นี่แจ้งเลยต่อมาเป็นนี่โอ๊ตฟ้านะฮะ งานแบบหายากต้องยกบล็อกนี่โอ้โหทางร้านนี่จัดหนักจัดเต็มเลยนะฮะอันดัเทอร์ไกมุก็มานะครับ วอลแคนคอง อันนี้ก็เป็นไกมุอาร์เมอร์โอเค โอมาจีโอโอ้ยหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อไปแล้วลูก เป็นไงชอบไหมชอบไหมแล้วก็ใส่ต่อด้วยพวกนี้ ชื่ออะไรนะรีไวไว้ไว้ไว้นี่เดนโอไคแม็กฟอร์มเบลดนะครับแล้วก็เป็นแฟงโจ๊กเกอร์งาน limited ด้วย P-Bandai นะถ้าจำไม่ผิดเป็นโชโดโคนิเคิลนะครับแต่ P-Bandai ไหมนี่จำไม่ได้ละแต่ที่จะเหมาหมดแล้วเนี่ย ฮาคุกะขาวแล้วก็นี่ตัวที่เป็นโอ๊ตแรดนะครับ เพื่อนๆน่าชอบแจนมาแล้วนี่เห็นรอกันมานานนะฮะแจนก็มาโอ้ล็อตนี้สวยๆงามๆนี่ double ไซโคนโจ๊กเกอร์แล้วก็ดีเคอีกแล้วดีเคมา2ตัวเลยอ่ะ เอ้ยอันนี้เป็นแพ็คนะก็จะแบบเนี่ยมีอะไรอาวุธสติกเกอร์แผ่นสติกเกอร์ที่มันยังไม่ได้แปะนะก็เดี๋ยวไปแปะให้ครับเดี๋ยวแปะให้ ต่อมาเป็นไร ปึ๊ดฮิตเมทัล แล้วก็ ชีต้าแล้วก็เป็นบิวดำนะครับรู้สึกจะเป็นบิวฮาศาสตร์ มาแล้วครับนี่ทั้งไว้แล้วก็เป็นเซเบอร์ที่เป็นอนาเธอร์ไม่ใช่อันนี้กีดแล้วก็วอลแคนนะครับแรมเพจเป็นเซเบอร์คิงอาเธอร์คิงอาเธอร์คิงอาเธอร์ นี่ดับเบิลโจ๊กเกอร์ครับผมเป็นไงชอบป่ะ นี่มาอีกพึบเลยครับ มาอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยให้ดูครับนี่ทั้ง บาลอนแล้วก็นี่ คาชิโดกิ นี่อนาเธอร์ดีเคก็มาเบสโบจินไลก็มานะครับเป็นไงชอบไหมนี่ลั่นๆเลยครับว่าทุ่มๆเลยแล้วก็เป็นซีโร่วันแล้วก็เป็นไนท์นะครับนี่เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปเจอกันหน้าเพจนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของเพจ Model Shop All cartoon นั่นเองนะครับอย่าลืมมากดไลค์กดติดตามกันนะครับจะลงของใหม่หน้าเพจนะครับทุกๆวันนะครับผมแล้วก็ทางร้านนะครับก็จะรับ True Wallet ก็รับนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมบวก20 บาทนะครับอันนี้แจ้งเลยนะ โอเคครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Shopee นะครับ ก็สามารถใช้ S Pay Later ได้ผ่อนได้สั่งเก็บปลายทางได้ด้วยนะอย่าลืมมากันเยอะๆนะส่วนในต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ TikTok Shop นะครับผมก็จะมีไลฟ์สดต่างๆนะสามารถเก็บปลายทางได้ด้วยแล้วมาเจอกันนะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของช่องโกจิก็อตนะครับผมก็เป็นช่องพอดแคสต์นะครับอย่าลืมมากดไลค์กดติดตามกันด้วยนะต่อมาปิดท้ายด้วยการช่องของแอดมินเองนะครับก็อย่าลืมเพื่อนๆมาเจอกันบ่อยๆนะครับเอาเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ